พี่น้อง
เปียก
มื้อนี้สาวผู้ไทยมาหาเห็ด เห็ดละโงกขาวพี่น้อง อันนั้นเห็ดละโงกเหลืองพี่น้อง มาเด้อมาเก็บเห็ดเก็บเห็ด เก็บเลยเนี่ย เดี๋ยวคนละถ่ายพญาเป็นผู้เก็บ เด้อ เห็ดละโงกขาวพี่น้องอันนี้นะ
นี่ได้เป็นของเฮาอยู่เนาะบัดนี้
เออ น้ำเป็นตาอ่อนซ่อนแต่ พี่น้อง สาวผู้ไทยไม่เคยมาเก็บเห็ดเลยสาวผู้ไทยนะ เคยเก็บกูแต่น้อยๆมันจะสิบปีแล้วบ่ไม่ได้มาหาเห็ดพี่น้องเอ้ยเขาก็มามื้อนี้แล้วจ้ะ มาเบิ่งสาวผู้ไทยเก็บเห็ดน้ำเดียวเด้อบาดนี้ โอ้เห็ดละโงกขาวอันนี้
เฒ่าเบิด
อืม อีกสองดอกจ้ะ เห็ดละโงกเหลือง ดอกนี้ โอ้ยจามแท้ อันนี้ไข่หนึ่งพี่น้อง ไข่ละโงก ดอกนี้มัน เตอร์เดียว ดอกเนี้ย เตอร์เดียว ดอกนี้งามจ้ะ อัปเดตจ้ะ อืมได้บ่เนี่ย ดอกกระเจียว สาวผู้ไทยไปหาเห็ดกะเบิ่งสิเลยของสาวผู้ไทย โอ้ ไม่เห็น เมื่อยเอเล่มาหาเห็ดกะ มานั่งพัก ส้มน้ำตกน้อยเด้อจ้า เห็ดละโงกเหลืองดอกหนึ่งจ้าพี่น้อง เก็บเลย
เอ้า
หักจอย <laughs> บ่งกินมา
บ่งกิน ได้ดอกเดียวนั่นก็กินมันซะเนาะ
มันไข่เห็ดละโงกพี่น้องเห็ดละ ดอกไข่หนึ่ง อืม จ้า สองดอกพี่น้อง ละโงกเหลือง จ้า เก็บเห็ดจ้าเห็ดละโงกขาว แต่เทละดอกสองดอกกระท้อนโฮมเดียวพี่น้อง สาวผู้ไทยพามาหาเห็ด มืดคือฝนจะตกพี่น้องเอ้ย มันครึ้มเนาะ
หาแต่เช้านี่ได้สองกระตาแล้ว
อืม เห็ดระโงกเด้อจ้า บัดนี้ก็เซอร์ส้มผักอ้อมแอบส้มพอดีแซ่บพี่น้อง นี่ เด้อเพิ่นละกินแกงเห็ดนำสาวผู้ไทยมาเด้อ